ค่ะ นี่จะเป็นฮานอยค่ะ แนวทางของฮานอยเนาะค่ะ มื้อวานนี้ของเจ๊ตาบ่เดินเด้อค่ะ บ่เข้า บ่เข้าจักรอบเนาะของเจ๊ตาค่ะ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ไม่เดินหนึ่งตัว สองตัว สามตัวเนาะค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเจ๊ตาวันที่ 7 ค่ะ ของที่ 7 วันนี้เนาะ ฮานอยมีทุกมื้อเนาะค่ะ ฮานอยมีทุกวัน รูด 3 นอยค่ะ ในช่องของเจ๊ตารูด 3 นอย ไปต่อ 4 นอย 5 นอยก็ได้เด้อค่ะ ถ้าไผชอบก็จัดเนาะ ไปได้ค่ะ รูด 3 นอย วิ่งรูด 8 กับ 3 สองตัว สองตัวสี่หางค่ะ สูตร 83 82 84 85 เบิ้ลก็จะมี 88 กับ 33 ค่ะ สามตัวสามหาง 384 883 358 ค่ะ วันที่ 7 พฤษภาค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊ตา แคปหน้าจอค่ะ รูด 3 นอย รอบพิเศษ 5 โมงครึ่ง รอบปกติ 6 โมงครึ่ง รอบ VIP 1 ทุ่มครึ่งค่ะ เอา ใครจะตามกับเจ๊ตานะคะ เด่น 83 ค่ะ 83 กับ 85 หางเดียวค่ะ สามตัว หางเดียว 883 ค่ะ เอาไปเบิ่งของใครต่อไป ต่อไปเป็นของ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ ของ ช.ชัยชาญหมู่บ้านนี่เนาะค่ะ วันที่ 6 วันที่ 6 เพิ่นก็เข้าไป สองตัวเดียวไม่เดินเนาะค่ะ ถือว่าเลขเพิ่นบ่ เลขหลุดอยู่เนาะค่ะเนาะ บ่เข้าสองตัว สองตัวไม่มา สามตัวไม่เดินเนาะค่ะ ของ ช.ชัยชาญเนาะ มีตัวใหม่ของมื้อนี้ค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.ชัยชาญค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ รูด 3 นอยกับ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ รูด 3 นอย วิ่งรูดของเพิ่นมี 0 กับ 5 ค่ะ 0 กับ 5 สองตัวหกหาง 05 06 07 59 58 57 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 00 55 สามตัวสามหาง 059 506 550 ค่ะ วันที่ 7 มื้อแลงไปต่อกันเนาะค่ะ รูดสามนอยกับ ช.ชัยชาญเนาะ ของเพิ่นสี่หางค่ะ เพิ่นเด่นมา 05 07 59 57 ค่ะ 059 550 สามตัวสองหางค่ะ เพิ่นเด่นมาเนาะ ถ้าชอบก็จัดค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆ ของเจ๊ตา ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ เนี่ย เอฟซี บ่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งมารับชมรับฟังให้กำลังแรงใจเจ๊ตาเนาะ เอาไปใหม่ค่ะ ไปใหม่กับของใครเนาะ ของ ช.ชัยชาญ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อนะ เจ๊ปากแดงค่ะ ฮานอยเนาะ ของเจ๊ปากแดงเพิ่นเข้าไปสองตัววิ่งรูดเนาะค่ะ ก็หลุดไปสองตัวสามตัวเนาะ สองตัวตรง สองตัวตด สามตัว สามตัวตด สามตัวตรงเนาะค่ะ บ่เดิน ไม่เดินไม่มาเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยแทนเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ รูดสามนอยเพิ่นของวันที่ 6 เนาะ หลุดไป ไปใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ ฮานอยมีทุกวันเนาะค่ะ ไปใหม่กับเจ๊ปากแดงเนาะ ใหม่กับวันที่ 7 เนาะค่ะ ฮานอยเจ๊ปากแดง มาลุ้นกันใหม่มื้อแลงค่ะ มื้อแลงลุ้นกันใหม่ ชอบก็จัดเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ รูดสามนอยกับเจ๊ปากแดงค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 5 กับ 2 5 กับ 2 สองตัวหกหาง 53 52 51 ค่ะ 23 22 21 เบิ้ลก็จะมี 55 กับ 22 ค่ะ สามตัวสามหาง 252 521 552 ค่ะ เอามื้อแลงรูดสามนอยเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเจ๊ปากแดงรูดสามนอยเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเด้อค่ะ ของเจ๊ปากแดงเนาะ ต่อไปค่ะ แคปหน้าจอแล้วก็ไปต่อเนาะ ไปต่อกับล็อกเทียนทะเลค่ะ ล็อกเทียนทะเลของมื้อวานนี้เนาะค่ะ ล็อกเทียนทะเลของมื้อวานนี้ เข้าไปหนึ่งรอบเนาะค่ะ เข้าไปรอบหนึ่งค่ะ ล็อกเทียนทะเลพิเศษเนาะ เข้าไปแบบบ่ต้องกลับเนาะค่ะ 449 รอบพิเศษไปหนึ่งรอบเนาะ ล็อกเทียนทะเลเป็นของวันที่ 6 เนาะค่ะ เข้าไปหนึ่งรอบของล็อกเทียนทะเล มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ มื้อนี้เบิ่งตัวใหม่ ดูตัวใหม่ของล็อกเทียนทะเลเนาะ ของวันที่ 7 เนาะค่ะ เป็นของวันที่ 7 ของวันที่ 7 พฤษภา 68 เนาะค่ะ ฮานอยเนาะ รูด 3 นอยค่ะ กับล็อกเทียนทะเลไปใหม่มื้อนี้ ของมื้อวานเพิ่นเข้าไปหนึ่งรอบเนาะค่ะ มาเบิ่งมื้อนี้ต่อเนาะ วิ่งรูดของเพิ่นให้มา 5 กับ 9 สองตัวหกหาง 59 57 56 92 91 90 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 55 กับ 99 สามตัวสามหาง 592 5957 559 ค่ะ เอารูด 3 นอยกับล็อกเทียนทะเล ไผจะไปต่อแคปหน้าจอเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ จะไปต่อล็อกเทียนทะเล กราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ สำหรับแนวทางสี่เซียนเนาะค่ะ อ.เพชรเนาะค่ะ ช.ชัยชาญ ล็อกเทียนทะเล เจ๊ปากแดงเนาะค่ะ แล้วก็แนวทางของเจ๊ตาเองเนาะ เจ้าของช่องเอง เป็นรูด 3 นอยนี่จะมีห้าคนเนาะค่ะ ห้าท่าน ห้าคนในคลิปรูด 3 นอยของเจ๊ตาค่ะ เอามาเบิ่งใหม่ของต่อไปของ อ.เพชรค่ะ ของ อ.เพชร ของเพิ่นก็เข้าพิเศษอยู่ค่ะ มื้อวานนี้ แต่เข้าโตกลับเนาะ ฮานอยออกพิเศษ 49 ของเพิ่นเข้า 94 เนาะ เข้าไปหนึ่งรอบเนาะค่ะ ของ อ.เพชรเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาลุ้นกันใหม่ค่ะ กับ อ.เพชร เข้าไปหนึ่งรอบค่ะ มื้อวานนี้ รูด 3 นอยเพิ่น ฮานอย อ.เพชร รูด 3 นอย วิ่งรูดมื้อนี้ 7 กับ 4 ค่ะ 7 กับ 4 สองตัวหกหาง 74 75 76 46 45 43 เบิ้ลก็จะมี 77 44 ค่ะ สามตัวสามหาง 746 475 447 ค่ะ เอา 774 ซั่นตั๊ว ป๊าด เว้าเสยเนาะพี่น้อง 774 ขออภัยหลายๆ อ.เพชรค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับ อ.เพชรเนาะ รูด 3 นอยเนาะ ฮานอยมีทุกมื้อเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.เพชรที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ทั้งพี่น้องตบป้องปายทุกคนเนาะค่ะ เอฟซีทุกท่านเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมื้อแลงค่ะ รูด 3 นอยกับ อ.เพชรเนาะ ไผจะไปต่อ ไผจะไป 4 นอย 5 นอยก็ได้เด้อค่ะ ได้คือกันเนาะ เอาไปได้ค่ะ แต่ของเจ๊ตาแค่ 3 นอยเนาะ ไปต่อได้เนาะค่ะ ได้คือกัน 4 นอย 5 นอยเนาะ เอาไปได้ค่ะ คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีมื้อแลงค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัย เดินทางไปมีโชค กลับมาให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ